สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับหรือพ่อแม่พี่น้องที่มีเหรียญกษาปณ์ ผ่านมาในมือทุกวันนะครับสำหรับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับจะเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องราคาเหรียญนะครับเพราะว่าบางครั้งพ่อแม่พี่น้องพอไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องราคาเหรียญ หลายๆท่านเหรียญที่ผ่านมืออาจจะไม่ทราบนะครับว่าเหรียญนั้นจะมีราคาสูงหรือมีมูลค่าสูงนะครับบางครั้งพ่อแม่พี่น้องไม่ทราบนะครับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็จะนำเหรียญที่มีราคามีมูลค่าที่พ่อแม่พี่น้องอาจจะไม่ทราบนะครับมาบอกเพราะว่าเช่นถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องเจอเหรียญ10 บาทนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทอนไป10 บาทก็คือ10 บาทแต่ถ้าเกิดติดตามช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับอาจจะเห็นนะครับว่าเหรียญเนี้ยบางเหรียญมีราคาเกินหน้าเหรียญเช่นเดียวกับวันนี้แล้วก็คลิปนี้นะครับวันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะมาบอกกับพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2537 นะครับสำหรับเหรียญปี 2537 นี่ก็ต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่า ผลิตมาจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีเหรียญที่มีลักษณะพิเศษที่ทำให้ราคาเกินหน้าเหรียญออกไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับยังไงก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยนะครับโดยเฉพาะกดกระดิ่งยิ่งยิ่งยิ่งเพื่อทำให้ พ่อแม่พี่น้องไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเมื่อทางเหรียญกษาปณ์ไทยอัปเดตข้อมูลลงไปนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะคร่าวๆนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับแล้วก็จะมีอักษรนะครับภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็นี่นะครับผมรัชกาลที่9มาสู่ดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญด้านหลังเหรียญ บริเวณกลางเหรียญนะครับบริเวณกลางเหรียญจะเป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับราชวรมหาวิหารแล้วก็ด้านบนจะมีอักษรเบลนะครับอักษรเบลนี่จะออกมาเป็น4จุดนะครับบริเวณนี้อักษรเบลมีคำว่าประเทศไทยแล้วก็ปีพุทธศักราชที่บอกนะครับ2537แล้วก็มีเลขบอกชนิดราคานะครับ10 บาทเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของเหรียญเฉพาะของเหรียญนะครับ ก็อย่างที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าเหรียญ ลักษณะพิเศษเนี่ยจะมีจุดนี้จุดเดียวเลยครับจากราคา10 บาทหน้าเหรียญนะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องสังเกตดูให้ดีเหรียญนี้ขึ้นไป50 บาทถึง100 บาทได้เลยอยู่ที่สภาพของเหรียญด้วยนะครับเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องลองมาดูนะครับ มาดูลักษณะของเหรียญนะครับเดี๋ยวลองเหรียญกษาปณ์ไทยให้ดูจะเห็นว่านะครับ นี่ครับผม บริเวณนี้นะครับบริเวณพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับจะมีจุดตรงนี้เห็นไหมครับจุดตรงนี้เราจะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อเกินนะครับสำหรับเหรียญเนื้อเกินตรงนี้ จะทำให้เหรียญนี้มีราคาแล้วก็มีมูลค่าสูงด้วยเหรียญนี้ก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้องเห็นไหมเอ่ยนี่ลุงป้านะอาดูนะครับ บริเวณ นี่พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9นะครับจะมีลักษณะเนื้อเกินที่ยื่นออกมานะครับถ้าเป็นเหรียญปกติจะไม่มีเห็นไหมครับแบบนี้เราจะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินไม่ว่าจะเป็นเนื้อเกินจุดนี้จุดไหนหรือว่าจะเป็น แว่นตาหรือฉลองพระเนตรนะครับหรือว่าจะเป็นบริเวณ จุดไหนนะครับถ้าเกิดยื่นออกมาเนี่ยแบบนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับลองดูนะครับถ้าเกิดแบบนี้ถ้ามีมากแบบนี้ก็จะอยู่ที่50 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้อาจจะขึ้นมาถึง100 บาทนี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอยากจะมาบอกกับพ่อแม่พี่น้องนะครับแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นมาบริเวณด้านหลังนี่เราจะเรียกกันว่าเหรียญมีเรือนะครับ นี่คือข้อมูลดีๆที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนำมาแบ่งให้กับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เป็น พ่อค้าแม่ค้านะครับเผื่อจะไม่ทราบนะครับครับผมวันนี้มีสั้นๆนะครับยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยนะครับเพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยมาอัปเดตให้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ